เป็นกรณีของคุณแอนทองประสม
ใช่แล้วตกอกตกใจ
น่าตกใจมาก
ใช่ค่ะแหมคุณขาคนที่สนิทคนที่ไว้ใจนี่แหละเขาบอกว่าร้ายที่สุดเลยนะคะกับกรณีที่คุณแอนนะคะโดนแหมทรัพย์สินเสียหายโดนขโมยไป
ครับ อืม
ทั้งแบบว่าเงินสดเอยหรือว่าข้าวของรวมมูลค่าราวกับ ยี่สิบ ล้านนะคะคุณคะล่าสุดนะคะก็ได้เดินทางไปที่สน.ทองหล่อนะคะเพื่อแจ้งความนะคะตอนนี้ให้ตำรวจดำเนินคดีอยู่เดินทางไปพร้อมผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะคะรายละเอียดตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปอัปเดตจากคุณแอนกันค่ะ
ตอนเกิดเหตุคือตอนนั้นแอนจะไปงานนะคะแล้วก็ก็เลยจะเข้าไปเปิดเซฟเพื่อจะใช้เครื่องประดับเพื่อจะออกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยถึงทราบว่าของหายไปเงินหายไปก็เห็นว่ามีใครบ้างก็เลยเชิญตัวทั้งหมดที่เราเห็นว่าอยู่ในวงจรปิดอะไรเงี้ยค่ะให้มาให้ปากคำกับตำรวจตำรวจก็บอกเออมีคนรับสารภาพแล้วเราก็รู้ว่าเป็นผู้ช่วยเราก็เนี่ยค่ะก็ตามที่แจ้งไปก็ไปสิบล้านกว่าล้านขึ้นนะคะประมาณเกือบสิบเก้าล้านนะคะตอนนี้แอนรู้ว่าของอยู่ตรงไหนอยู่โรงรับจำนำไหนแต่ว่าก็ต้องติดตามเอาคืนมาเป็นของเราอันนี้ก็ต้องก็ต้องอาศัยพี่พี่ตำรวจให้ช่วยติดตามเอาคืนให้ให้ทางแอนอะไรเงี้ยค่ะรายละเอียดก็ถามตำรวจดีกว่าค่ะเขาจะมีเอกสารแต่ว่าน้อยน้อยกว่าที่
น้อยกว่าจำนวนจริงๆค่ะ
ทรัพย์สินของเราอะไรเงี้ยค่ะอ๋อรวมรวมรวมกันก็เป็นล้านนะคะไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแอนก็งงงว่าไปเอามายังไงมันได้ยังไงมันก็ไม่ได้ถูกงัดแงะด้วยไม่ค่ะแอนเป็นคนแบบค่อนข้างแอนว่าแอนก็ค่อนข้างระบบแล้วนะ <laughs> อะไรเงี้ยก็ไม่ได้งงหรอกไม่มีใครรู้มีแอนรู้คนเดียวอืมมันก็มันก็เจ็บอ่ะอืม
อืม มันคือความไว้ใจที่ทำงานร่วมกันมา ตลอดตลอดสิบปีเขาดีตลอดกับพี่แอนใช่ไหมพี่
คำนี้เลยนะมันก็เจ็บอะพอรู้ว่า
อืม ด้วยความที่แบบคนที่เราไว้ใจอะเนาะไม่คิดว่าจะกลับมาทำกับเราแบบนี้
ใช่ค่ะ เป็นผู้ช่วยของเราเองนะคะก็มันก็เจ็บแหละนะคะเพราะว่าวันนั้นนะคุณแอนบอกว่าวันนั้นนะรีบไปงานด้วยนะแต่ว่าไปเปิดเจอเอ้าของหายเงินหายไปไหนอะไรแบบนี้แต่ว่าต้องไปงานก่อนแล้วก็ค่อยมาแจ้งความนะคะทีหลังนะคะก็นะเรื่องนี้นะคะตำรวจก็กำลังดำเนินการให้คุณผู้ชมค่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปส่งกำลังใจให้กับคุณแอนทองประสมด้วยนะคะ
อืม อืม ใช่